แซงก่อนนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปปั่นนะคะ ปั่นเที่ยวนะคะ จะพาดูบรรยากาศนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ ทุ่งรับนะคะคาโนล่าเหลืองอลามนะคะ แล้วก็วันนี้ตั้งใจจะปั่นไปที่ เขาเรียกว่าสะพานแดงค่ะนะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของเดนมาร์กนะคะ route วันนี้ก็น่าจะ 30 กว่ากิโลนะคะจะไปนัดเจอพี่อุครึ่งทางนะคะ ไปเลยกันเลยค่ะ
แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าเลนจักรยานนะคะ ซึ่งเส้นทางจักรยานเส้นนี้นะคะ ปั่นบ่อยมากค่ะ เพราะเป็นเส้นทางที่ปั่นไปบ้านเพื่อนได้หลายคนเลยนะคะ
แอปเปิลกำลังเป็นดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้อีก นะคะ เต็มเลย แอปเปิลดอกเต็มต้นเลยค่ะ ดูนะคะ ขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ ต้นนู้นอีกค่ะ เห็นไหมคะ ขาวแบบนี้ตลอดทางเลยนะคะ ต้นแอปเปิลริม เส้นนี้เป็นมีต้นแอปเปิลตลอดทางเลยนะคะ ดอกแอปเปิลดอกเต็มต้นเลยค่ะ ดูนะคะ ดูต้นไม้ สีเหลือง
สวยมากเลยนะคะ ปั่นมาเรื่อยๆก็เจอทุ่งข้าวสลับกับทุ่งคาโนล่านะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของเดนมาร์กค่ะ ไปต่อค่ะ ใกล้จะถึงบ้านพี่นกแล้วนะคะ อีกประมาณ 3 โลค่ะ
เฮ้ตอนนี้ถึงแล้วนะคะเนี่ยเก็บสะเดามาให้พี่นกด้วย พี่นกไม่ได้ไปปั่นนะคะ เพราะว่าจะไปงานวันเกิด ว่าพี่อู้รออยู่ตรงโน้น ตอนนี้ถึงบ้านพี่นกแล้วนะคะ บ๊ายบายพี่นก Vi ses i morgen พี่อู้กับพี่คลาวมารอกี่นาทีแล้วคะ
รอจนเหงื่อแห้งแล้วค่ะ
เหรอจริงเหรอ เนี่ย วันนี้แขกรับเชิญนะคะ โอ้ยสีเสื้อพี่คลาวสุดยอด โอเคปะ อ้าวคลาวไปคนละเส้นกับเราเหรอพี่อู้ ตรงนี้เป็นหลังบ้านพี่นกนะคะ จากนี้ไปสะพานแดงนะคะ ประมาณ7 โลค่ะ <laughs> โอ้ดูสนามหญ้านะคะ สีขาว โอ้สีขาวแซงไปแล้ว ดอกหญ้าเต็มเลยนะคะ อันนี้ ดอกเชอรี่ป่านะคะ ใช่ไหมไม่ใช่ อ๋อ ดอกไม้เต็มเลยนะคะ ดอกไม้ต้นไม้
ถึงแล้วนะคะ มีคนมาเที่ยวหลายคนเลยค่ะ ถึงแล้วสะพานแดง นี่ค่ะ วันนี้คนมาเที่ยวเยอะเลยค่ะ คนเดนมาร์กเขาก็ชอบมาเที่ยวตรงนี้นะคะ คือเป็นเส้นทางปั่นจักรยาน ปั่นมาเที่ยวได้ค่ะ วันนี้คนมาเที่ยวหลายคนเลยค่ะ เพราะว่าแดดดีนะคะ ประวัติของสะพานแดงเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พี่อุเล่าให้ฟังนะคะ เล่าประวัติของสะพานแดงหน่อยค่ะพี่อุ
เดิมมันเป็นทางรถไฟสายเก่า แล้วก็พอตอนหลังเขาก็มาค้นเขาก็ทางรถไฟมันก็เลิกวิ่งไป
อ๋อ
แล้วก็เขาก็มาทำสะพานเดิม แล้วเขาก็เจอว่ามันเป็นทางรถไฟสายเก่า เขาก็เลยโปรโมท
อ๋อ
ว่า
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
genfunde bro คือ genfund แปลว่ามาเจอใหม่อ่ะ
อ๋อ
gen แล้วก็ bro แปลว่าสะพาน แกก็เลยชื่อ genfunde bro แล้วก็โปรโมทให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วข้ามมามันจะเป็นเส้นแม่น้ำมันจะข้ามแม่น้ำที่ยาวที่สุดของเดนมาร์ก
คนมาเที่ยวเยอะเลยนะ มาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างๆกันนี่เป็นป่านะคะ แล้วก็ มีให้ไปเดินด้วยค่ะ ไปเดินเล่นนะคะตรงนี้ นี่นะคะ เป็นป่าด้านข้างนะคะสำหรับไปเดินเล่นได้นะคะ คนเดนมาร์กชอบเที่ยวแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาเดินมาปั่นจักรยานมาเดินเล่นในป่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งป่าอย่างเงี้ยจะมีเยอะมากนะคะ เนี่ยเป็นเขาจะทำรูทไว้สำหรับเดินเล่นนะคะ ตามป่านะคะ ดูนะคะ ว้าว ใหญ่มากๆเลยค่ะ
เช็คอินเช็คอิน
อืม
Okay.
<laughs>
คำสั่งคำสั่ง
คำสะคำสะ อ๋อเส้นขากลับนี่จะโหดนิดนึงนะคะมีเนินหลายเนินนะคะ ไม่เป็นไรค่ะมีตัวช่วยนะคะ บ้านเก่านะคะ โอ้ดูสวนนะคะสวยจ้ะ โอ้สวนสวยมากพี่อุ โอ้ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ ดอกไม้สีขาวๆนี่สวยจังเลยค่ะดูนะคะ ตอนนี้เราถึงแม่น้ำที่ยาวที่สุดของเดนมาร์กนะคะ
อีกรอบหนึ่ง
<laughs> นี่ ยาวกี่กิโลนะพี่อุ
ไม่รู้อ่ะ พี่กุ๊กเคยถามพี่อ่ะ 18 กิโลเมตร
โอ้18เองเหรอ
18เกินครึ่งทาง
เหลืออีก18 กิโลนะคะ อุ้ยปั่นมาเจอดอกไม้สวยจังเลยค่ะดูนะคะนี่ค่ะสวยมากเลย ไหนล่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> โอ้ สีสดดีมากเลยค่ะ อุ้ยบ้านหลังนี้ก็สวย
โอ้ แฮ่โอ้
เพิ่งขึ้นเนินมานะคะตรงโน้นนะคะ ช่วง เดนมาร์กจะเป็นเนินถ้าเหมาะกับการปั่นจักรยานมากก็จะเป็นเนินขึ้นเนินลงอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เนินไม่สูงมากก็ไม่มีภูเขานะคะเป็นแค่เนิน เขียวชอุ่มเลยอันนี้หญ้าที่เขาปลูกไว้ให้วัวนะคะ ปลูกไว้ให้วัว ตรงโน้นค่ะเนินที่ผ่านมา <laughs> พี่อุเก่งมากปั่นขึ้นไหวด้วยอ่ะ โอ้
ขอไปแล้วค่ะ แซงก่อนนะคะ
โอ้ ไม่มีไฟฟ้าแต่แซงได้โอ้เก่งมากเลยค่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เหรอ ร้อนแทน
ไม่อากาศดี ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะตอนนี้โอ้มืด มืด
Mange blomster der er
อืม
โอ้ดอกไม้สวยจังเลยนะ มันเป็นเนินตลอดทางเลยนะคะปั่นมาพี่อูเก่งมากเลย พี่อูเก่งมากเลยปั่นขึ้นเนินลงเนินได้เขานี่นำหน้าเลยค่ะเขาไม่มีปัญหานะคะ
เขาบอก
แต่จี้นี่ใช้ EL ตลอดทางเลยนะคะ
เดี๋ยวทางกลับบ้านพี่จะมีเนินใหญ่พี่ต้องจูง
โอ้
เนินตรงนี้มันยังไม่สูง
เดนมาร์กจะเป็นแบบเนินอย่างเงี้ย เหมาะกับการปั่นจักรยานมากเลยนะคะ
ดูเว้นเธอพอไหม
Ja, ja, men altid for dig.
ฮิวที่บัน
ยา <laughs> Hej hej. Tak for i dag.
ไม่มีมอง
Ja, โอเค โอเคแยกย้ายกับพี่อูแล้วนะเดี๋ยวพี่อูปั่นไปประมาณ11 โลนะคะปั่นไปบ้านแล้วก็ตรงนี้จี้ปั่นตรงไปบ้านนะคะไม่ไกลประมาณ4 โลนะคะ